ทะเลและชายหาดเพื่อให้เต่าเนี่ยสามารถขึ้นวางไข่ได้อย่างสะดวกครับ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลฐานทัพเรือพังงาทัพเรือภาคที่ 3 ตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับ ก็เปิดกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะและเก็บขยะบริเวณชายหาดในพื้นที่จังหวัดพังงาและบริเวณเกาะหูยงเกาะหนึ่งหมู่เกาะสิมิลัน
ค่ะ
ร่วมกับจิตอาสาเพื่อที่จะรักษาสภาพแวดล้อมใต้ท้องทะเลครับ รวมทั้งดูแลระบบนิเวศชายฝั่งให้เกิดความสวยงาม และก็เป็นการอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญ ทั้งนี้นะครับเกาะหูยง หมู่เกาะสิมิลันเป็นเกาะที่ไม่ได้เปิดให้มีการท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าสงวนไว้ให้เต่าขึ้นมาวางไข่ก่อนที่ฐานทัพเรือพังงา จะทำการนำไข่เต่ามาเพาะฟัก แล้วก็นำกลับมาเลี้ยง ให้เต่ามีความแข็งแรงก่อนจะปล่อยกลับคืนสู่ทะเล ซึ่งพบนะครับว่าหลังจากฤดูมรสุมผ่านไปก็มีขยะเข้ามาติดบริเวณชายหาดเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยครับทำให้เต่าต้องใช้พลังงานมากในการวางไข่
ค่ะ
ซึ่งอาจจะทำให้เต่าย้ายที่วางไข่ได้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์เต่าให้อยู่คู่กับคนไทย จึงจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดชายหาด เพื่อที่จะได้ให้เต่าเนี่ยขึ้นมาวางไข่อย่างสะดวกครับ
ทะเลไทยนี่สวยจริงๆนะคะงดงามมากๆนะคะเอาละค่ะไปดูกันอีกจุดหนึ่งนะคะ